จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีจิตอาสาพระราชทานร่วมงานเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนหลายคนครับ นายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับซึ่งเทื่อนี้จัดขึ้นที่โรงโรงเรียนเทศบาลหกทุ่งศรีเมืองประชาวิทย์ตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับโดยมีส่วนราชการทหารตำรวจข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และจิตอาสาจากตำบลห้วยโพตำบลลุบจากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมงานกว่าสองร้อยคนครับ
จากนั้นค่ะนายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับนายธนพัฒน์ณระนองปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุเทพชัยวัฒน์นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ค่ะข้าราชการทหารตำรวจและจิตอาสาพระราชทานได้ร่วมกันตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณสนามฟุตบอลทั้งบริเวณสองข้างถนนบริเวณโดยรอบอาคารเรียนและบริเวณพื้นที่โรงเรียนเทศบาลหกทุ่งศรีเมืองประชาวิทย์ให้สะอาดและสวยงามค่ะ